เข้าสู่วันสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แกรนด์สแลมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด WGP1 World Cup 2022 และ WGP1 World Series 2022 ณ หาดจอมเทียนเมืองพัทยา สนุกสนานและตื่นเต้นเร้าใจอย่างมาก รุ่น Pro Am Women's Ski Stock หลังจากขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานทั้ง 4 โมโต เอมมาเนลลี่ ออร์เจนดัลนักแข่งจากสวีเดนทำดับเบิลแชมป์ WGP1 World Cup และ WGP1 World Series โดยมีคะแนนรวมทั้ง 4 โมโตอยู่ที่ 214 คะแนน ส่วนแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพตกเป็นของนักแข่งชาวไทยลลนาดวงโพพิมพ์ รุ่น Pro Am Ski 4 Stroke Light นักแข่งจากฝรั่งเศส พอลโทมัส คว้าดับเบิลแชมป์ทั้งถ้วย WGP1 World Cup และ WGP1 World Series ส่วนอูโมเอตซาลี นักแข่งจากประเทศกัมพูชา คว้าแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพไปครอง การแข่งขันในรุ่น Jet Surf Championships พี่น้องตระกูลศรีพงเผาคว้าแชมป์ WGP1 World Cup ไปทั้ง 2 รุ่น โดยคุณณัฐพงศ์ศรีพงเผาคว้าแชมป์ในรุ่น Pro Jet Surf Extreme Race และกิติภพศรีพงเผาคว้าแชมป์รุ่น Novice Jet Surf Extreme Race ส่วนรุ่นมืออาชีพ 6 รุ่นใหญ่ วันนี้ถือเป็นรอบตัดสินแชมป์ ใครจะคว้าแชมป์ WGP1 World Cup 2022 และ WGP1 World Series 2022 กันบ้าง ไปติดตามกันได้เลย เริ่มด้วยรุ่นที่ทุกคนให้ความสนใจกันมากที่สุดในวันนี้ รุ่น Pro Ski Grand Prix เควินเทนบอชนักแข่งชาวเบลเยียม คว้าแชมป์ WGP1 ในรุ่นนี้ไปครองอย่างสุดมัน ถือเป็นการคว้าแชมป์ World Cup สมัยที่ 2 ของตนเอง ราฟาเอล มอริน นักแข่งจากฝรั่งเศส คว้าแชมป์ WGP1 World Series ถือเป็นแชมป์ World Series ครั้งแรกของตนเอง ส่วนนันทวัฒน์สิงห์อุไร คว้าแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพไปครอง รุ่น Pro Sport GP สุภักดิ์เศรษฐุระ นักแข่งชาวไทยฟอร์มร้อนแรงสุดๆ คว้าทริปเปิลแชมป์ WGP1 World Cup WGP1 World Series และแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพรวมทั้งเป็นชัยชนะแบบเก็บคลีนชีทชนะทุกโมโต มี 240 คะแนนเต็ม สร้างเกียรติประวัติเป็นแชมป์ World Cup สมัยที่ 7 และแชมป์ World Series สมัยที่ 2 ของตนเอง สุภทัศน์ฟูตระกูล นักแข่งชาวไทยกำลังโชว์ฟอร์มสุดฮอตต่อเนื่อง เก็บคลีนชีททุกโมโต คว้าทริปเปิลแชมป์ WGP1 World Cup WGP1 World Series และแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพในรุ่น Pro Runabout 1100 Open เป็นการได้แชมป์ World Cup และ World Series ครั้งแรกของตนเอง ต่อมาในรุ่นยักษ์ชนยักษ์ Pro Runabout GP นักแข่งชาวคูเวต โมฮัมหมัด อัลบาส ปาดหน้าเพื่อนร่วมทีม โมฮัมหมัด เบอร์บาเย่ คว้าดับเบิลแชมป์ WGP1 World Cup และแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพ ส่วนเจอร์มี่ เพเรส นักแข่งชาวฝรั่งเศส คว้าแชมป์ WGP1 World Series ไปครอง รุ่น Pro Am Endurance Open ชอนบรูโน่ ปรัสเตเรโลทำผลงานยอดเยี่ยมอีกครั้ง ชนะรวดทั้ง 2 โมโตแบบม้วนเดียวจบ คว้าดับเบิลแชมป์ WGP1 World Cup และ WGP1 World Series ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์ Triple Crown ในปีนี้ คือเป็นแชมป์ 3 สนาม ทั้งสนามยุโรปโปแลนด์ สนามสหรัฐอเมริกา และสนาม WGP1 World Cup ประเทศไทย ส่วนแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพตกเป็นของอรพันธ์ธีรพัฒน์พาณิชย์รุ่นโปรฟรีสไตล์ไทจิยามาโมโตะทำผลงานสุดยอดกวาดแชมป์ทั้ง 3 ถ้วย ทั้งแชมป์ WGP1 World Cup แชมป์ WGP1 World Series และแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพถือเป็นแชมป์ WGP1 World Cup สมัยที่ 4 และแชมป์ World Series 2 สมัยซ้อนของตนเอง ติดตามการแข่งขัน WGP1 World Cup และ WGP1 World Series ได้ใหม่ในปี 2023